เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยผมได้มาแถลงข่าวร่วมกับทาง ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง แล้วก็วันนี้จะมีอยู่สองเคสนะครับ เคสแรกก็คืออย่างที่ ได้ท่านได้ดูที่เมื่อสักครู่นะครับ เป็น ภาพวิดีทัศน์ซึ่งเป็นการทลายเครือข่ายพนันออนไลน์ ซึ่งใช้ชื่อว่า Fat Fast นะครับ กลุ่ม Fat Fast นะครับ ซึ่ง ทางกองบังคับการตำรวจกองปราบนะครับกองปราบปรามเนี่ยได้ ได้ได้ประสานงานข้อมูลกับทาง ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่ช่วง ต้นปีที่แล้วนะครับ เราก็มีการสืบสวน ตรวจสอบเข้าไป เป็นผู้เล่นนะครับแล้วติดตาม การสืบสวนติดตามมาเป็นระยะเวลานานนะครับ จน สามารถออกหมายจับได้จำนวนมากนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไป มีการไป operation นะครับในการทำงาน หลายจุดทั่วประเทศนะครับ ซึ่ง มีการจับกุมผู้ต้องหาจำนวนมากนะครับ อันนี้เป็นแล้วก็มีหลังจากมีการเข้าไป ตรวจค้นแล้วก็จับกุมนะครับ ตามหมายจับ ทั้งหมดวันนี้นะครับ ซึ่งก็ได้จำนวนมากเนี่ย ปรากฏว่าได้ทรัพย์สินจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับ แล้วรถ รถเท่าที่ได้รับการรายงานก็คือรถเฉพาะรถธรรมดาได้ประมาณ สี่สิบ คันนะครับ รถหรูอีกเจ็ดคันนะครับ อันนี้ก็ทั้งสองจุดในการเข้าไปค้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ผู้ต้องหาจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะให้ทาง ทางกองกองบัญชาการสอบสวนกลางได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาร่วมกับทาง ผู้ช่วยนะครับเลขาธิการปปงนะครับซึ่งใช้อำนาจของปปงเข้าไป ยึดอายัดทรัพย์สินนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับอีกคดีหนึ่งที่สำคัญคือ มีการแอบอ้างเป็นเจ้าที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา เข้าไปหลอกลวงเหยื่อนะครับในการว่าจะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเพื่อ อนุมัติเงินนะครับ บัตรเครดิตต่างๆนะครับซึ่งณเบื้องต้นเราพบความเสียหายสิบล้านแต่เชื่อว่ามี เหยื่อจำนวนมากนะครับพันรายวันนี้ก็จะประชาสัมพันธ์นะครับนอกจากมีการจับกุมแล้วเราจะประชาสัมพันธ์ให้เหยื่อต่างๆ ไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับในสถานีตำรวจได้นะเดี๋ยวจะละเอียดเดี๋ยวคงจะมาพูดตอนท้ายทีหนึ่งนะครับในช่วงต้นผมก็อยากจะให้ทางท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางได้ชี้แจงรายละเอียดต่อไปครับ
ครับผม พลตำรวจเอกวิวัฒน์ จิตโสภากุลนะครับตัวแทนทาง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ตามที่สื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนทราบมาตลอดว่านะครับพนันออนไลน์เนี่ย เป็นบ่มเพาะมอเมาประชาชนและเยาวชนโดยเฉพาะสล็อตเจ็ตเนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับเพียงเยาวชนเนี่ยมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว นะครับสามารถเข้าถึงพนันออนไลน์พวกนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพนันออนไลน์ ในปัจจุบันนี้นะครับมีการโฆษณาชักชวนให้เยาวชน เข้าไป มอเมานะครับแล้วก็เป็นหนี้พนัน ที่ผ่านมานะครับมีโพลสำรวจนะครับว่ามีเยาวชนเนี่ย ในประเทศไทยติดการพนันออนไลน์ถึง สามจุดหก ล้านคนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเยาวชนที่ติดพนันออนไลน์เนี่ยมีไปก่อคดีที่ร้ายแรง นะครับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีไปปล้นร้านทองในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเด็กอายุ สิบเก้า นะครับไปปล้นร้านทองที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับล่าสุดมีผัวเมียผูกคอตายนะครับเนื่องจากติดการพนัน นะครับมีนักฟุตบอลเยาวชนที่เชียงใหม่นะครับก็ติดการพนันก็ไปวิ่งราวทรัพย์เขานะครับที่ผ่านมาทางสำนักงานแห่งชาตินะครับทางปปงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการปราบปรามโดยตลอด นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเราได้สำรวจข้อมูลนะครับพบว่าเว็บไซต์ทั้งสามเว็บนะครับ มีเยาวชนเนี่ยติดตามเยอะและมีประชาชนผู้ปกครองเนี่ยร้องเรียนมาเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นสล็อตเกมการพนัน ซึ่งมอเมาเยาวชนเป็นอย่างมากนะครับเราจึงได้สอบถามและก็สืบสวนร่วมกับทางภูธรจังหวัดขอนแก่น นะครับก็พบว่าเครือข่ายนี้เนี่ยแบ่งหน้าที่กันทำนะครับและน่าจะมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ขอนแก่นอยู่เบื้องหลัง แบ่งหน้าที่กันทำหลายหน้าที่นะครับ ประกอบกับ นะครับทาง ตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามมีอำนาจในการปราบปรามทั่วประเทศจึงร่วมทำการสืบสวนพบว่าเครือข่ายนี้นะครับ ทั้งสามเว็บนี้เนี่ย หลังจากที่ประชาชนเยาวชนเนี่ยเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยนะครับมีรายได้นะครับถึงสองล้านบาทต่อวัน มีการเปิดเว็บไซต์ทั้งสามเว็บเนี่ยมาสองปีแล้ว ซึ่งในเครือข่ายนี้น่าจะมีรายได้มากกว่า แปดร้อย ล้าน เราสืบสวนไปอีกพบว่าในกระบวนการนี้นะครับ นอกจากจะมีกลุ่มหาจัดหาบัญชีม้า กลุ่มผู้สั่งการ นะครับ กลุ่ม ถอนเงินสดนะครับ เพื่อไปส่งให้ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ยังพบกลุ่มประชาชนที่ยังถูกหลอกเปิดบัญชีม้าในเครือข่ายนี้ เราจึงได้ทำการสืบสวนนะครับ แกะรอยรวบรวมหลักฐานสำคัญเนี่ย ขออนุมัติหมายจับศาลอาญาทั้งสิ้นผู้ต้องหาทั้งหมด สี่สิบสี่ คน นะครับ ในในวันนี้เนี่ยนะครับ เราจึงได้ขออนุมัติศาลอาญาตรวจค้นทั่วประเทศไทย เก้า จังหวัด นะครับ ห้าสิบสอง จุดทั่วประเทศ ในการตรวจค้นจับกุมครั้งนี้นะครับ เราได้ขยายผลไปนะครับ ถึงผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ พบรถหรูไม่ว่าจะเป็นลัมโบกินี่ ไม่ว่าจะเป็นแมคลาเรนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รารี่นะครับ แล้วมีปอร์เช่นะครับ เจ็ดคัน แล้วมีรถที่ต้องสงสัยที่ อยู่ระหว่างสืบทรัพย์กับทางปปงอีกประมาณ ห้าสิบ คัน พบเงินสดที่เก็บเงินสด เจ็ด ล้านนะครับ พบสมุดบัญชีเนี่ยที่เป็นบัญชีม้ากว่าร้อยบัญชี ประกอบกับมีบัตรเงินสดอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ใบ มีบ้านนะครับ แค่บ้านของตัวกลางเนี่ย ก็มูลค่าถึง แปดสิบ ล้านบาท ในการตรวจยึดตรวจสภาพทรัพย์สินวันนี้นะครับ เราได้ตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องตรวจสภาพทรัพย์สินไป สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ ในชั้นนี้นะครับ ทางฝ่ายสืบสวนและสอบสวนนะครับ และคณะ พนักงานนะครับ อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน ใครคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามนโยบายของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ก็จะทำลายเครือข่ายและก็ยึดทรัพย์คนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็คงจะมานำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
มีใครมีคำถามไหมครับ
ถามถามเรื่องบัญชีม้านิดนึงอะครับ เท่าที่เราตรวจสอบเนี่ยกลุ่มที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ยเป็นพวกเยาวชนหรือว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงครับ
ครับจากการสืบสวนของเรานะครับ มีเส้นทางการเงินนะครับ คนที่ถูกออกหมายจับส่วนใหญ่นะครับ ยี่สิบเก้า คนเป็นบัญชีม้านะครับ มีตั้งแต่เยาวชน ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีนะครับ จนถึงนะครับ คนอายุสูงอายุนะครับ ซึ่งกลุ่มคนหาบัญชีม้าเนี่ยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ เชื่อว่าบางส่วนอาจจะถูกหลอกให้เปิดบัญชี หรือยินยอมให้ผู้อื่น เอาบัญชีไปใช้นะครับ ซึ่งการยินยอมผู้อื่นไปใช้หรือ เอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องในคดีฟอกเงินนะครับ อาจจะเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นตัวกลางซึ่งรับโทษ นะครับ เกินกึ่งหนึ่งนะครับ จึงอยากนำเรียนพี่น้องประชาชนให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ตัวของการจับกุมในวันนี้ครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์หรือว่าตัวของระบบเนี่ยตัวที่ถูกสั่งการและทั้งหมดเนี่ยถูกทลายไปแล้ว แต่ตัวเซิร์ฟเวอร์กับระบบเนี่ยมันยังอยู่ไหมแล้วการ ทำงานในลักษณะนี้ความยากความง่ายยังไงอยากให้ประชาชนอธิบายประชาชนเข้าใจครับว่าการทลายเครือข่ายเว็บสักเว็บหนึ่งมันยากง่ายยังไงครับ
ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับในเครือข่ายพนันออนไลน์สมัยนี้นะครับเป็น ระบบ auto นะครับซึ่ง เด็กเยาวชนมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับก็ สามารถนะครับคลิกเข้าไปเล่นสมัครสมาชิกได้ง่าย นะครับซึ่งเว็บพนันในสมัยนี้เนี่ย มีการพัฒนาไป ไม่ต้องมีแอดมินนะครับแต่เน้นการ ทำการตลาดโฆษณา ซึ่งการสืบสวนของเราเนี่ยตั้งแต่ ปีนึงที่ผ่านมาตั้งแต่มกราคมปีหกสี่นะครับเราได้ติดตามมาตลอดนะครับการทำลายเครือข่ายสำคัญนะครับคือการตัดเส้นทางการเงินทั้งหมดส่วนที่สองการตัดการโฆษณาส่วนที่สามตัด กระบวนการผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพื่อไม่ให้มีอำนาจต่อรองกับกฎหมายนะครับซึ่งมีความยากนะครับซึ่งเราใช้เจ้าหน้าที่นะครับระดมสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปปงเนี่ยนะครับมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับและวิเคราะห์แผนพฤติกรรมกลุ่มขบวนการนี้มาตลอดจนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับได้ก็ใช้เวลาเวลาหนึ่งปีก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับแล้วก็ประชาชนช่วยเตือนนะครับเยาวชนแล้วก็พี่น้องนะครับอย่าเข้าไปเป็นเหยื่อหรือมอมเมานะครับในพนันออนไลน์นะครับผมครับ
ถาม
ขออนุญาตทางปปงนิดนึงฮะกรณีที่ผู้เปิดบัญชีม้าต่างๆเหล่านี้ฮะที่เราที่เราจับได้เนี่ยมันมันเข้าข่ายฐานฟอกเงินหรือว่าความผิดยังไงอะไรยังไงบ้าง
ครับ เรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ ในในส่วนของบัญชีม้านะครับ ก็ อย่างแรกนะครับก็จะต้องถูกดำเนินการ เกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับถูกยึดอายัดนะครับ ส่วนทางอาญาเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายเป็นเรื่องฟอกเงินนะครับที่ต้องถูกดำเนินคดีอาญา และที่สำคัญอีกก็คือ พอบัญชีม้าเนี่ยท่านถูกยึดอายัดทรัพย์นะครับ ท่านจะต้อง อ ถูก ขึ้นบัญชีผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับอาจจะต้องถูกถูกระงับ ยับยั้งไม่ให้ทำธุรกรรมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงมากนะครับ บางท่านอาจจะ ไม่รู้ตัวนะครับยอมให้ ไปใช้บัญชีม้า เพื่อหวังได้เงินหรืออาจจะรู้เห็นในการกระทำความผิดที่ต้องถูกดำเนินคดีอาญา แต่ที่สำคัญนะครับสิ่งที่ท่าน ไปอยู่ในกระบวนการจนถึงท่านถูกยึดอายัดบัญชีนะครับ ท่านจึงต้องถูก ระงับการทำธุรกรรมนะครับ จนกว่าพฤติกรรมของท่านนะจะไม่เป็น ผู้ ไปเสี่ยงหรือสนับสนุนในการฟอกเงินนะครับ
ปัจจุบันคนที่มารับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ยปปงตรวจพบไหมว่ามันจำนวนมากน้อยแค่ไหนหรือว่าวิธีการป้องกันของธนาคารเราได้แนะนำยังไงบ้างเนี่ย
ก็ ในเรื่องของธนาคารนะครับเขาก็ เฝ้าระวังนะครับก็ บุคคลพวกนี้นะครับก็จะถูกรายงานไปว่าเป็นผู้มีความเสี่ยง นะครับต่อการฟอกเงินนะครับซึ่งธนาคารเขาก็มีระบบที่ ตรวจวิเคราะห์ พฤติกรรมของบัญชีพวกนี้นะครับที่ต้องถูกเฝ้าระวังและขึ้นบัญชีต่อไปนะครับ
พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคสที่หนึ่งไหมไหมคะ
มีค่ะมีค่ะรบกวนนิดนึงท่านค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะแต่ว่าเกี่ยวโยงกับเรื่องของพนันออนไลน์ในเรื่องของเบ็ดฟลิกที่นนทบุรีที่มีการอุ้มเด็กสิบสี่ไปไอเด็กสิบหกไปทำร้ายแล้วก็โยนทิ้งข้างมอเตอร์เวย์อะค่ะท่าน แฟกฟ้าแต่เราจัดการแล้วเรื่องของเบ็ดฟลิกล่ะคะมีการสืบไปบ้างหรือยัง
คือทราบว่าทางนนทบุรีใช่ไหมพื้นที่นนทบุรีได้ดำเนินการไปบางส่วนแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้รับรายงานละเอียดนะเนื่องจากเป็นคดีเกี่ยวข้องกับคดีหลักของจังหวัดเขาแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตหลังจากแถลงข่าวเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะฮะ เรื่องเรื่องบัญชีม้าเนี่ยก็เป็นอยากจะเรียนสื่อมวลชนให้ทราบว่า มันเป็นปัญหาหลักซึ่งมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้ง เจ้าที่ของรัฐเอกชนแล้วก็ประชาชนนะครับคือ ตอนนี้ทางที่ตำรวจเนี่ยจะรู้ปัญหามากสุดนะครับคือพวกที่ทำเป็นที่เกี่ยวข้องที่ยอมให้เปิดบัญชีม้าเนี่ยยอมให้ใช้บัญชีใช้ชื่อหรือว่าเปิดบัญชีเนี่ย หลักๆก็จะมีกลุ่มที่การพนันก็ดีนะครับหรือว่าฉ้อโกงนะครับหลอกลวงต่างๆแล้วก็เรื่องของยาเสพติดนะครับซึ่งก็ ความผิดหลักก็คือเรื่องการร่วมกันฉ้อฟอกเงินนะครับแล้วก็ความผิดที่เกี่ยวข้องกับ ผู้กระทำผิดหลักก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉ้อโกงร่วมกันฉ้อโกงประชาชนก็ดีหรือว่าร่วมกันจัดมีการเล่นการพนันหรือเรื่องยาเสพติดก็ดีเนี่ย ตอนนี้ทางเราก็ได้ประสานงานกับทางสมาคมธนาคารแล้วก็ปปงใกล้ชิดมากขึ้นนะครับขณะนี้เราก็ มีเริ่มมีระบบในการตรวจจับ กลุ่มที่เป็นลักษณะที่ มีแนวโน้มลักษณะต้องสงสัยนะครับเช่นการ เมื่อมี บัญชีเงินเข้ามาแล้วเนี่ยถอนออกไปด้วยความรวดเร็วอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีลักษณะที่ต้องสงสัยต่างๆเนี่ย ก็ทางธนาคารเองก็จะมีระบบ เอ ไอ รายงานไปที่ปปงนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ร่วมมือกันนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นว่า จะไม่ให้มีการทำธุรกรรมทาง e-banking แล้วนะครับต้องมาทำธุรกรรมถ้าใครแค่ต้องสงสัยนะ ก็ ต้องไปทำธุรกรรมที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วนะจะไม่มีอันนี้คือมาตรการแรก ต่อไปก็คือ ถ้าเป็นลักษณะเป็นบัญชีม้าที่ใช้ทำความผิดเนี่ยจะอยู่ในถังข้อมูลร่วมกันนะครับท่านจะไปเปิดอะไร ท่านอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์เปิดทำ เรื่องธุรกรรมกับแบงก์แล้วนะอันนี้ก็ฝากเตือนไว้ด้วยความหวังดีนะครับว่าการที่ท่านยินยอมให้ไปเปิดบัญชีต่างๆเนี่ย ท่านจะต้องมีส่วนร่วมไม่มากก็น้อยนะครับอาจจะเป็นผู้สนับสนุนนะครับหรือเป็นร่วมกันนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนว่า อย่าให้ใครยินยอมให้ใครนะครับไปเปิดบัญชีโดยเด็ดขาดนะครับเพราะเขาจะเอา ไปใช้ในกรณีผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับวันนี้ก็ ต่อไปก็เราจะมีความร่วมมือกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะทำให้การแก้ปัญหาเรื่องการโอนเงินหรือว่าอะไรต่างเนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คงนำเรียน เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ จริงๆเคสผู้ต้องหารายนี้เนี่ย เราเคยแจ้งความแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง กองปราบแล้วก็มีการจับกุม เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นจาก การที่ผู้สมัคร นะครับ ได้มีการยื่นเอกสารการสมัครขอสมัครสินเชื่อแล้วก็บัตรเครดิต ของกลุ่มบริษัทกรุงศรีคอนซูเมอร์ ซึ่งเราก็ตรวจพบว่า เอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารปลอม นะครับเราก็ทำการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ขยายผล นะครับเราพบว่ามีใบสมัครจำนวนมาก ที่มีการใช้เอกสารปลอม แล้วก็มีการว่าจ้างนะครับผ่านช่องทาง ที่ ผู้ต้องหาได้ set up ไว้ นะครับก็พบใบสมัครจำนวนมาก ที่ยื่นเข้ามา แต่ส่วนใหญ่ ใบสมัครทั้งหมด ได้รับการ ปฏิเสธนะครับเพราะว่า เอกสารที่ทำปลอม มันค่อนข้าง จะต้องสงสัย ซึ่งธนาคารเองเนี่ย ก็จะมีระบบในการตรวจสอบ นะครับรวมถึง ผู้มีอำนาจในการพิจารณาอนุมัติเนี่ย เขามีการตรวจสอบในเชิงลึกเขาก็พบเอกสารปลอม นะครับนั่นก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราได้ทำเรื่องในการเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีจับกุมกับผู้ต้องหานะครับ
ทางกองหนึ่งมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ครับขอขออนุญาตนะครับ ผมพันตำรวจเอกเผด็จ งามละม่อมนะครับ ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามนะครับ หลังจากได้รับการประสานงานจากทางธนาคารกรุงศรีเราก็มีการสืบสวน สืบสวน เส้นทางการเงินก็พบว่าสุดท้ายก็จะคล้ายๆกับ เคสที่หนึ่งนะครับ คือก็จะไปพบบัญชีม้า จะมีบัญชีม้าอยู่ในที่นี้เราก็ออกหมายจับได้สาม สามรายสามคนนะครับ แต่สุดท้ายเปิดบัญชีม้ายังไงอาชญากรข้อเท็จจริงมันก็จะนำไปสู่ตัวการหลักนะครับเคสนี้ก็มีตัวการหลักหนึ่งหนึ่งคนนะครับก็เป็นก็เป็นการออกหมายจับอีกหนึ่งคน ทั้งหมดถูกจับกุมเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการ เพื่อดำเนินดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับครับเท่านี้ครับ
คดีนี้นะครับก็อยากจะฝากสื่อมวลชนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ ในลักษณะแผนพฤติกรรมว่าเป็นหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงศรีนะครับแล้วก็จะสามารถอนุมัติได้แล้วก็โดยที่ว่ามีการเสียเสียเงินนะครับเข้ามานะครับซึ่ง ขอให้ท่าน สามารถไปใช้บริการแจ้งความออนไลน์นะครับโดยระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับหรือท่านอาจจะสะดวกไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านนะครับเราก็จะรวมเป็นคดีเดียวที่ กองปราบปรามนะครับอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่า เป็นคดีที่เราก็อยากจะลงโทษผู้ต้องหาให้ จำนวน มากที่สุดนะถ้าถ้าที่ที่ท่านที่เขาทำความผิดนะครับแล้วก็ เมื่อเราไปตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนไปตรวจสอบทรัพย์สินนะครับซึ่งถ้าเราพบทรัพย์สินแล้วเรายึดอายัดได้จำนวนมากเนี่ยเราก็จะ ท่านเป็นผู้เสียหายท่านจะมีสิทธิ์ได้เฉลี่ยคืนทรัพย์นะครับหลังจากที่ปปงมีคำสั่งยึดนะครับอายัดทรัพย์สินไปแล้วนะครับอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้ ผู้เสียหายนะครับที่ทราบว่ามีการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นะท่านก็สามารถไป ใช้ระบบการรับแจ้งความออนไลน์หรือทางสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านนะครับว่าคดีนี้ทางตรจะมีหนังสือสั่งการไปที่สถานีตำรวจให้รับทราบอีกส่วนหนึ่งนะครับ หกล้านกว่าเนี่ย ที่ปืนปืนอะไรเนี่ยปืน อันนี้อันนี้ปืนในโค้เหรอ ที่เจอที่ไหนเนี่ย
เจอที่บ้าน
ดูวิภพ
ทวีภพ
นี่นี่เจอที่เดียวกันนะครับ นี่คอมใช่ไหม อันนี้ทะเบียนรถที่อันนี้อันนี้จากที่ไหนเนี่ย
ก็ที่ว่ารถห้าสิบคันแล้วก็
ไม่แต่แต่นี่ทะเบียนนี่มันอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมแต่นี่คือคล้ายๆกัน เมื่อกี้ฉายภาพรถอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
อืม ไม่มีอะไรถามนะ ถือว่า